ข่าวสารสำคัญแล้วก็ประเด็นสำคัญนะครับโฟกัสไปที่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับตอนช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่งครับลุงเจอโรมพาเวลได้มีการออกมาพูดในเรื่องของการถอนงบดุลหรือในการถอนสภาพคล่องทางการเงินนะฮะการทำ คิว ที อาจจะสิ้นสุดลงในช่วงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าหลังจากนี้นะครับซึ่งทำให้หลายๆฝ่ายมีการคาดการณ์ว่าการที่ลุงจะมีการถอนงบดุลหรือว่าการถอน คิว ที ออกหลังจากนี้เนี่ยนะครับเนื่องมาจากการที่ทางฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะมีการประกาศในเรื่องของการขึ้นอัตราภาษีการนำเข้าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับซึ่งการที่ทรัมป์มีการขึ้นภาษีนะครับสาเหตุอันเนื่องมาจากนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังแบกรับหนี้สาธารณะแล้วหนี้ของตัวเองเนี่ยเยอะมากๆครับทรัมป์มองว่ายังไม่มีประธานาธิบดีคนไหนของสหรัฐอเมริกาที่สามารถจัดการหนี้ตัวนี้ลงไปได้ครับทรัมป์เลยมองว่าการที่เขาจะลดหนี้ได้เขาจะต้องลดปริมาณค่าเงินของตัวเองให้อ่อนค่าลงมากที่สุดเพื่อที่จะสามารถจ่ายเงินให้กับตัวเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการที่ทรัมป์เนี่ยต้องปลดพนักงานหรือว่าในเรื่องของการที่เขาเนี่ยมีการทำ government shutdown ปลดข้าราชการในฝั่งของรัฐบาลออกไปส่วนไหนที่ไม่สำคัญเป็นรายจ่ายเนี่ยเอาออกทั้งหมดแล้วเอา เอ ไอ เข้ามาจัดการแทนซึ่งตรงนี้เลยเกิด government shutdown ขึ้นมีการปลดข้าราชการออกเป็นจำนวนมากนะครับส่งผลทำให้หนึ่งเกิดอัตราการว่างงานสองครับการที่ทำมีการขึ้นภาษีเพื่อที่ทำให้มีการต่อรองอำนาจทางการค้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นและเพื่อทำให้ทางสหรัฐอเมริกาไม่เสียเปรียบหรือไม่เสียงบดุลทางการค้าครับก็ทำให้ทั่วประเทศทั่วโลกเลยเนี่ยก็มีการต่อรองเจรจาในเรื่องของภาษีนำเข้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าหรือว่าเพิ่มเม็ดเงินในการลงทุนในสหรัฐอเมริกาเพิ่มมากยิ่งขึ้นให้คนสามารถที่จะเข้ามาลงทุนนะครับในสหรัฐอเมริกาได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองมันเลยทำให้เฟดเนี่ยต้องมองว่าสภาพคล่องทางการเงินของสหรัฐตอนนี้เนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องคุมในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยอีกต่อไปก็คาดการณ์ว่าจะปลดการทำ คิว ที เนี่ยในช่วงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าหลังจากนี้อาจจะสิ้นปีนี้ก็เป็นได้การปลด คิว ที เนี่ยหรือการที่ไม่ได้มีการควบคุมในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมันส่งผลอย่างไรมันส่งผลการที่ว่าหลังจากนี้เนี่ยนะฮะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะยังไม่มีการเข้ามาควบคุมนั่นแสดงว่านโยบายทางการเงินของเฟดที่จะมีการปรับลดลงในช่วงระยะเวลาใกล้เนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นซึ่งแนวโน้มหรือว่ามุมมองของนักลงทุนหลายฝ่ายมีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยจากเดิม หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาเป็น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และล่าสุดเพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่มันส่งผลทำให้แรงหนุนในเรื่องที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นและนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ภาพรวมทั้งหมดนี้ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งล่าสุดราคาทองคำได้มีการทะลุขึ้นไป สี่พันสองร้อย ขึ้นไปแล้วแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้นไปได้สูงถึง สี่พันสองร้อยสิบห้า สี่พันสองร้อยยี่สิบ หรืออาจจะไปได้ไกลกว่านั้นก็คือ สี่พันสองร้อยสามสิบ หรือทะลุขึ้นไปอีกครับ สี่พันสองร้อยห้าสิบ ถึง สี่พันสองร้อยห้าสิบหก ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสาย day trade สายเทรดสั้นสายถือยาว run trend เนี่ยช่วงนี้มองได้เลยว่าราคาทองคำเป็นลักษณะของการ sideway up ใน time frame หนึ่งชั่วโมงใน time frame สี่ชั่วโมงใน time frame day นะครับเรียกได้ว่า time frame ใหญ่ๆทุก time frame เป็น sideway up ทั้งหมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าฝั่งของขาลงฝั่งของขา S จะไม่สามารถเล่นได้เลยสามารถเล่นได้นะครับในช่วงของบริเวณ supply zone สำคัญในช่วงของที่มีการ confirm ในจุดกลับตัวแล้วนะครับในช่วงที่ราคาทองคำจะมีการย่อซึ่งหลังจากนี้ใน phase นี้ของราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวย่อลงได้ ซึ่งถ้าหากว่าสังเกตในช่วงนี้ครับใครที่เห็นทองคำในช่วงนี้จะสังเกตเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าราคาทองคำพอมีการทำ high ที่มีการทำ high สูงจากเดิมเนี่ยประมาณ ห้าพัน จุด เจ็ดพัน จุด แปดพัน จุด หรือ หมื่น จุดขึ้นไปเนี่ย เมื่อมีการทำ high เสร็จเรียบร้อยราคาทองคำจะถูกเทขายเพื่อเคลียร์ตลาดครับและการเทขายของราคาทองคำในแต่ละรอบจะอยู่ที่ประมาณมากกว่า ห้าพัน จุดขึ้นไปสูงสุดที่เห็นได้เด่นชัดที่สุดคือประมาณ หนึ่งหมื่น จุดนะฮะซึ่งล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาราคาทองคำก็มีการทิ้งตัวลงร่วมๆประมาณ เก้าพัน จุดจากในช่วงของบริเวณ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ลงไป สี่พันเก้าสิบ นะฮะและสุดท้ายท้ายสุดราคาทองคำก็ปรับตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งเป็นการขายเพื่อเคลียร์ตลาดแล้วช้อนซื้อในราคาที่ได้เปรียบตลาดนั่นเองในฝั่งของนักลงทุนเพราะฉะนั้นแล้วใครที่เห็นราคาทองคำในช่วงนี้ฝั่งขา buy ย่อ B ยังคงได้เปรียบอยู่นะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นเทรดสั้นเทรดระยะยาวยังคงได้เปรียบอยู่แต่ให้ระวังแรงเทขายครับซึ่งก็คาดการณ์ว่าแรงเทขายในวันนี้จะออกมาในช่วงของบริเวณประมาณ สี่พันสองร้อยยี่สิบ สี่พันสองร้อยสามสิบ และ สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะครับก็เฝ้ารอดูกันครับว่าสาม supply นี้จะมี supply ไหนหรือไม่ที่เป็นตัวเฉลยว่าสุดท้ายแล้วราคาทองคำทิ้งเทกระจาดลงมาอีก เจ็ดพัน จุด แปดพัน จุด ซึ่งถ้าหากถามว่าราคาทองคำวันนี้มีการทิ้งตัวลงมาเนี่ยจะลงมาได้เท่าไหร่บ้างถ้ามองเป็นการย่อลึกหรือว่าเป็นการเทขายแบบเมื่อวานนะครับหรือในช่วงระยะเวลาหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยการเทขายในเฟสรอบนี้มองไว้เป้าแรกนะครับคือ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า หรืออาจจะไกลครับ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะก็คือกลับลงมาปิดแก็บจุดที่มีการซื้อกันมาในช่วงเช้าของวันนี้นั่นเองนะฮะมีความเป็นไปได้นะที่ราคาทองคำจะทิ้งลงมาอย่างเงี้ยทิ้งลงมาเสร็จปุ๊บ rebound พักตัว sideway แล้ว sideway up ขึ้นต่อกลับตัวขึ้นต่อลักษณะพฤติกรรมหลังจากนี้จะเป็นช่วงแบบนี้ใครที่เทรดทองคำในช่วงนี้ต้องระวังให้ดีนิดนึงในเรื่องของการที่คุณจะ buy อย่างเดียวก็ไม่ได้คุณจะย้ำ sell อย่างเดียวก็ไม่ได้เช่นเดียวกันต้องไปตามพฤติกรรมแล้วจับจุดให้ออกว่าจุดไหนคือจุดที่ราคาทองคำเขาจะมีแนวโน้มหรือว่ามีโอกาสที่จะเทขายได้มากกว่ากันนะครับถ้าเป็นสาย day trade สายเก็บสั้นเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเน้นย่อ B ไปก่อนและก็สังเกตจุด supply zone สำคัญสำคัญในแต่ละชุดนะครับว่ามีการ confirm ว่าจะมีแรงเทขายเข้ามาหรือไม่ซึ่งสาระสำคัญในวันนี้ข่าวในตารางของสหรัฐอเมริกาในวันนี้เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีข่าวสำคัญเลยเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้นะฮะว่าถ้าทองคำจะร่วงในวันนี้อาจจะร่วงจากข่าวนอกตารางอาจจะร่วงตอนสี่โมงเย็นก็ได้หรืออาจจะร่วงหลังสองทุ่มครึ่งนะฮะอาจจะเป็นช่วง เอช สี่ เปลี่ยนแท่งตอนประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มเป็นต้นไปก็ได้นะครับลงมาเพื่อเคลียร์ตลาดโดยถูกข่าวนอกตารางกดนั่นเองเมื่อกดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บกลับมาพักตัว set ตัว rebound แล้วกลับขึ้นต่อซึ่งก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าในฝั่งของ Goldman Sachs หรือว่า เจ พี Morgan เองก็คาดการณ์กันว่าในสิ้นปีนี้ราคาทองคำในฝั่งของ Gold Spot คาดการณ์ว่าจะขึ้นไปได้สูงถึง สี่พันเก้าร้อย ห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์และในเดือนตุลาคมนี้ทองคำอาจจะไปได้สูงถึง สี่พันสามร้อย หรือ สี่พันห้าร้อย ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับนักวิเคราะห์ในส่วนสำคัญมีการมองกันไปแล้วว่าทองคำจะขึ้นไปได้ประมาณเท่าไหร่แต่การที่เขาจะขึ้นไปในระยะประมาณเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมีโอกาสที่จะขายในแต่ละช่วงเหมือนกันถ้าขึ้นเยอะในช่วงเช้าช่วงบ่าย ช่วงเย็นๆค่ำๆก็อาจจะมีแรงเทขายเพื่อกลับมาทดสอบโซนกลับมาวิ่งในระยะแล้วก็ค่อยๆ sideway up กลับขึ้นไปแบบนี้ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะครับก็คิดเห็นกันอย่างไรกับราคาทองคำในวันนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันไปด้วยหากใครอยากได้บทวิเคราะห์การเทรดแผนการเทรดแนวทางการเทรดแบบละเอียดหรืออยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการเทรดในตลาด Forex จับทิศทางราคาทองคำและข่าวสารสำคัญทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้ในช่องทางเทรดทะลุเพดานหรือ at sign เพื่อมาเรียนรู้การเทรดกันได้นะครับบ้านเขียวฮะ แอดแจน เอฟ เอ็กซ์ ได้เลยนะครับมาเจอกันมีคอร์สสอนเทรดตลอดทุกสัปดาห์นะฮะแล้วก็มีการอัปเดตข่าวสารแบบนี้ตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และสนับสนุนเทรดทะลุเพดานด้วยนะครับไปให้ถึง หนึ่งพัน sub นะฮะเพิ่งเริ่มทำได้ไม่นานก็ฝากกดติดตามด้วยหรืออยากจะติดตามบทวิเคราะห์แบบรวดเร็วทันใจฟังเร็วๆไม่เกินสิบนาทีก็สามารถไปเจอกันได้ในช่องทางบ้านดำนะครับนะไปเจอกันได้เช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และข่าวสารที่สำคัญทั้งหมดนะครับเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ